โอเค ฮะ Config key pass any key to be forget path โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Shark Island นั่นเอง เป็นเกมปลาที่เกมปลาใหญ่เกมปลาเล็กที่มาก่อนและมีอีกอีกนะครับ <laughs> เกมนี้มันก็ดังมากๆเลย มันก็ไม่ค่อยมีบั๊กสักเท่าไหร่นะครับ ขอดูการตั้งค่าก่อนนะครับ Speed Music English กับภาษาอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป ด่านแรกของปลา Cod นั่นเองครับ ซึ่งผมเคยเล่นอยู่นะเกมนี้ เคยไปแอบเล่นอยู่ ซึ่งถึงอีเดอร์แล้ว ปลาไฟฉายอ่ะ เป็นตัวที่สี่ แบบ เออ ตอนนั้นแบบ เออ ทำไงดี หัวร้อนมาก โตแบบโตไม่สุด มาแล้ว อู้ สปีดเร็วเหมือนกัน ต้องระวังหน่อย ปลามันเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเลยหรอก เฮ้ย ดีที่สปีดเราเร็ว แต่ว่าเร็วเกินมันก็ดีนะ นี่มันเร็วเกินไปหน่อย จริงๆเร็วนะ ปลาตัวนี้ มันเร็วจัดเลย เรียบร้อย ไปเก็บนี่สิ เกือบเก็บไม่ทัน ดาวตอนนี้มันจะเป็นมาก เพราะว่าไม่มีไข่มุกในด่านนี้นะ ซึ่งดาวมันทำให้เราโตเร็วนะครับ ดาวมันทำให้โตเร็วจริงๆ ตัวใหญ่ใช่ไหม ไป ปลาตัวนี้กินไม่โดน เรียบร้อยจบ ด่านแรก โอ้ ไปเลย กินได้ประมาณนี้ครับผม โอ้โห โฆษณา จะไปไหนก็ไปเลยนะ โฆษณาเนี่ยไม่เกลียดมาก ปิด โอเค ตอนนี้เราก็กินปลาเล็กไปได้ สี่สิบเจ็ด ตัว ปลาใหญ่ ปลาขนาดกลาง สิบเอ็ด ตัว ปลาใหญ่สุด สอง ตัว ดาวทะเลก็
แม่ต้มไปเมื่อวาน กินนะ อยากรู้แล้วว่า
เออ ปลาดาวแล้วกินได้แค่สองดวง โอเค รวมแล้วก็ประมาณสโกประมาณ ร้อยสามห้า ไปต่อดีกว่า ต่อเลย ว้าวคือสวยมาก มาด่านต่อไป โอ้ ปักเป้ามาแล้ว เป็นเกมที่เล่นง่ายดีนะ เอาจริง แต่ตายด่านห้านี่แหละ ตายด่านไหนไม่ตาย ตายด่านห้าเลย ไม่รู้ไม่ใช่อะไร จากเกมเนี้ยมันมีสามสิบสี่ด่าน มันมีสี่สิบสี่ด่านใช่ไหม เออเกมมันมีสี่สิบสี่ด่าน โอ้ โอเค เรียบร้อยปลา ปลาใหญ่ ปลากลางก็ได้ เรียบร้อย นางเงือกมา เรียบร้อยแย่ไป ต่อ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกด่านหนึ่งครับผม อะไรวะเนี่ยโฆษณาอะไร ที่กินปลาเล็กไปได้ ไปได้สี่หกตัว ปลาขนาดกลางสิบเอ็ดตัวเหมือนเดิม ปลาใหญ่ห้าตัว และดาวทะเลอีกเก้า คือเมื่อกี้เก็บนางเงือกไปด้วยไง เก็บดาวจากนางเงือกไปด้วย รวมแล้วก็เป็น สองร้อยหกสิบในด่านเดียว สกอร์ข้างบนก็สาม สามร้อยเก้าสิบห้าแล้ว ไปต่อ อ้อ ด่านที่สาม โอเค ต่อกันเลยดีกว่า เยี่ยมา ready go มาแล้ว เย่ ปลาปักเป้า อย่างน้อยเกมนี้มันก็ไม่โกงหรอกนะ มาสิบตัวแล้ว แล้วก็สลับไปสับเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อย ด่านนี้เล่นง่ายอยู่นะ มันไม่ได้ยากนะมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป มันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปด้วยนะ อย่าเพิ่งเก็บ โอ้โห บอกนะอย่าโกงนะ อย่างน้อยตายแล้วก็ยังไม่ได้ตายเลยนะ เออปลาใหญ่ ปลาอยู่ไหน จัดการเลยนะ นะ อืม ปลาสิบตัวเฮ้ยอย่าอย่าพึ่ง มาเลย ไม่ได้แคร์ละ กินให้หมดนี่แหละ กินไม่หมดนี่แหละ ไม่แคร์ละ มีดาวไหมไม่มีไปเลย โอ้ ยากอยู่เหมือนกัน โอเค สามด่านแรกมันก็ค่อนข้างง่ายนะ ด่านต่อไปนี่แหละมันจะยากแล้ว ปลาเล็กเรากินได้หกสิบสามตัวปลากลางปลาขนาดกลางสิบตัวปลาขนาดใหญ่สามตัวดาวทะเลก็สาม รวมแล้วคะแนนก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถ้ารวมเป็นทั้งหมดแล้วก็เป็นห้าร้อยหกสิบสี่ โอเคต่อดีกว่า ด่านต่อไปอ่ะผมบอกว่ายากแน่นอน มันไม่ได้ใช่ด่านสุดท้ายนะด่านสุดท้ายของจริงอันนี้ไม่ใช่ด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายของจริงก็หลังหลังจากด่านนี้เนี่ยแหละ มา นี่ครับมาแล้ววู้ ปลาสุเจียนกับปลานกแก้ว เออนกแก้วปลานกแก้วมันดูน่าเกลียด และด่านนี้มันมีปลาฉลามด้วยนะต้องระวัง ไอ้เริ่มมาตายเลยเหรอวะ เอาจริงดิ โอ้ตาย แม่ ตายง่ายด่านนี้มีฉลาม ค่อนข้างตายง่ายหน่อยด่านนี้ เพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์เอ้ยเอาชีวิตมาด้วย ได้ชีวิตคืนมาแล้ว
โอ้ยน่าเบื่อนักข่าว
เฮ้ย ฉลามมา ฮู้ เมื่อกี้มันกินปลาใหญ่ไปด้วย ฉลามตัวใหญ่แล้วก็เร็วกว่าเราด้วย หลบยังไงก็น่าจะหลบไม่ทัน เอาไงดี กินไปเรื่อยๆแล้วกัน ฉลามตัวนั้นมันกินไม่ได้แล้วก็หลบไป แบบเมื่อกี้แบบ สี่คอมโบในตัวเดียว ในแบบ ในรอบเดียวอ่ะสี่ตัว เมื่อกี้แบบ ฉลามยังไม่มาใช่ไหม สามชีวิตเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ข้างบน ดีที่เราทันเนาะ มาด้านในด้านนี้เดี๋ยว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  เกือบไปละ ไปเลย ปลาเล็กกินได้ประมาณห้าสิบแปดตัว ปลาขนาดกลางสิบสามตัว ปลาใหญ่ สามตัว ดาวทะเลสิบเอ็ดดวง แล้วก็รวมคะแนนแล้วก็เป็นสองร้อยเก้าสิบหก คะแนน ข้างบนก็ ถ้ารวม ถ้ารวมทั้งหมดที่เราเล่นผ่านมาก็เป็นประมาณ แปดร้อยหกสิบ โอเค ไปด่านต่อไป ด่านนี้แหละยากจริงแล้ว เรามาถึงด่านบอสโบนัส แล้ว ด่านที่โหดที่สุดของด่านปลาคอต มาเลเวลห้า สามชีวิตจะรอดไหมกับด่านนี้ ด่านนี้เราจะต้องกินปลาให้เต็มนะครับ ซึ่งเราต้องระวัง ระเบิดมา หลบหลบได้ ฉลามมา โอเค ระเบิดมานี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฉลามมานี่แหละโอเค เฮ้ย ระเบิดมา เกือบโดนนะเมื่อกี้ กี่ฉลาม ฉลาม ระเบิด ลบ ลบ นิดเดียว เยี่ย จบครับ ด่านนี้ ง่ายๆเลย อู้ เยี่ย จบครับ บาย โอ้ จบแล้ว จบไปแล้วสำหรับ ในด่านทั้งหมดของปลาคอตนั่นเองครับ จบไปแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างแต่ละด่านเนี่ยมันก็ง่ายของมันและยากของมันผสมไป ถือว่าเกมนี้มันมันดีนะครับ เออ เอาจริงมันดี โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ โอเค เราขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบาย จุ๊บจุ๊บ